สวัสดีครับ <coughs> คลิปในหัวข้อวันนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นนี่เลย คือ มีคำถามเข้ามาเยอะนะครับ ของเพื่อนๆนะครับ ว่ามีปัญหาในการกู้ซื้อบ้านมือสอง ปัญหาคือกู้ ไปยื่นกู้กับธอส.แล้วก็ ธอส.ให้ อนุมัติเงินกู้ให้แค่ 85% นะครับ เงินไม่พอ อยากจะเปลี่ยนแบงค์ใหม่ คืออย่างนี้ ผมอธิบายอย่างนี้ เดี๋ยวต้องบอกก่อน คลิปนี้ผมอัดตอนตี 5พอดีตื่นมาละ ไม่นอนต่อละ ก็เลยอัดเลยดีกว่า แล้วก็คำถามเนี่ยคือมีคำถามเข้ามาเยอะ คืออย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยกู้บ้านมือสองเนี่ย แบงค์เนี่ยเขาจะให้แค่ประมาณเนี้ย 85% หรือว่า บางแบงค์อาจจะให้สูงสุด 90% 95% นี่ไม่เคยเห็น ผมเคยทำได้สูงสุดคือ 93% นะ สำหรับบ้านมือสอง 93% ของอะไร เดี๋ยวมาดูกันอีกที แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ทำเนี่ยก็คือ เพื่อนๆที่ให้ผมช่วยดูให้เนี่ยก็คือกู้ได้เกิน ราคาบ้านหรืออย่างน้อยก็เติมเงินน้อยที่สุด นะครับ แต่ในหลักการของธอส.เนี่ยธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยเขาจะให้กู้อยู่ที่ประมาณ 85% นะครับ ความหมายคืออะไร 85% 85% ของอะไร เดี๋ยวเรามาดูกัน 85% ของนะครับ เงื่อนไขก็คือ 1 ราคาตามสัญญาซื้อขาย 2 ราคาประเมินของธนาคาร คืออะไร ราคาตามสัญญาซื้อขายก็คือ สมมุติตอนนี้คือตัวเลือก ประเด็นมันแบ่งเป็น3ประเด็นนะครับ คือ 1 ตามราคาตามสัญญาซื้อขาย 2 ราคาประเมินของธนาคาร คือ 2 อย่างนี้คือ 1 ราคาซื้อขาย คือเอกสารสัญญาซื้อจะซื้อจะขายที่เรายื่นแบงก์นะคือข้อ 1 ข้อ 2 คือ ราคาประเมินที่ธนาคาร คือบริษัทประเมินที่ธนาคาร ให้ไปประเมินได้ราคาเท่าไหร่ คือ 2 ส่วน แต่มันยังมีส่วนที่ 3 ขึ้นมาอีกก็คือ ราคาซื้อขายจริง นะครับ ราคาซื้อขายจริง เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เกือบ 100% เนี่ย จะอัพ ราคา ข้อ1เนี่ยราคาตามสัญญาซื้อขายเนี่ย จะไม่ตรงกับข้อเท็จจริงหรอกคือเพื่อนๆซื้อมา1ล้านบาท จริงๆแล้วตกลงซื้อขายที่1ล้านบาทเพื่อนๆก็จะบอกว่า ซื้อขายที่ล้านสองล้านสามอะไรอย่างนี้ถูกไหมนี่คือราคาตามสัญญาซื้อขาย ซึ่งทุกคนคิดว่าตัวเองเก่งกว่าแบงก์หมดแหละไม่มีปัญหาก็ ดันราคามันขึ้นไปให้มันมากกว่าราคาซื้อขายจริงนะครับนั่นก็คือราคาตามสัญญาซื้อขาย กับราคาประเมิน ราคา ตัวไหนต่ำกว่ายึดตัวนั้นเมื่อกี้นะฮะ คือฝั่งซ้ายคือราคาประเมิน ฝั่งขวาคือราคาตามสัญญาซื้อขาย ตัวไหนต่ำกว่า แบงค์ยึดตัวนั้นคือ 85% เช่นเพื่อนๆบอกว่า ซื้อบ้านมา1ล้าน แล้วก็ ทำสัญญาซื้อขายอยู่ที่ล้านสอง นะครับแต่ว่าแบงค์ไปประเมินได้1ล้าน แต่สัญญาซื้อขายล้านสอง ราคาประเมินแบงค์1ล้าน เพราะฉะนั้น แบงค์เขาก็จะยึดตัวต่ำก็คือ1ล้านบาท เขาก็จะให้ 85% ของ1ล้านบาท 85% ของ1ล้านบาทก็คือ 850,000 เพื่อนๆก็ต้องเติมเงิน 150,000นะอันนี้เข้าใจนะ นี่คือนี้ ราคาประเมินหรือราคาซื้อขาย คูณ 85% นะครับ นี่ผมเขียนเลย สมมุติคุณซื้อบ้าน1ล้านบาทอยากกู้ได้เต็มทำยังไง นะครับเนี่ย อันนี้คือที่ผมเขียนไว้เมื่อกี้ที่อธิบายนะครับ ถ้าซื้อบ้าน1ล้านบาท อยากกู้ได้เต็มก็คือกู้ได้1ล้าน 1ต้องทำสัญญาจะซื้อจะขาย 1,250,000 บาทขึ้นไป หรือว่าทำสัญญาจะซื้อจะขาย 1,250,000 บาท 2 ธนาคารต้องประเมินราคาได้ตามที่เราทำสัญญาซื้อขายด้วยซ้ำ ก็คือธนาคารต้องประเมินราคาให้ได้ 1,250,000 บาท นะครับถ้าเขาสมมุติ เราซื้อบ้าน1ล้านบาท ทำสัญญาซื้อขายที่ 1,250,000 บาท แล้วธนาคารดันไปประเมินได้ 1.4 ล้านอ้าว ซวยเลยทีนี้ ไม่น่าเลยน่าจะทำสัญญาซื้อขายมากกว่านี้ <laughs> แต่เหตุการณ์แบบนี้มันจะอาจจะเกิดขึ้นค่อนข้างยากนะครับ สมมุติทำสัญญาซื้อขายไป 1,250,000 บาทประเมิน ธนาคารประเมินมา 1.4 ล้านธนาคารเขาก็คิดที่ราคา 1.25 ล้านเหมือนเดิม คือย้อนกลับมาหัวข้อนี้ที่ผมบอกว่า ราคาตัวไหนต่ำกว่ายึดตัวนั้น นะแบงก์มันเคี่ยว เพราะฉะนั้น ราคาต่ำก็คือ 1.25 ล้านประเมินมา 1.4 ล้านเขาก็ยึดที่ 1.25 ล้าน 1.25 ล้านให้ 85% ก็คูณ 85% เข้าไปก็อยู่ประมาณ 1 ล้านนิดๆ เพื่อนๆก็จะซื้อบ้านในราคา เต็มราคาบ้าน หรือที่เรียกว่ากู้ได้ 100% นะครับนี่ ถ้าสมมติประเมินได้ 1.2 ล้านก็ได้ 1.2 ล้าน 1.25 ล้านคูณ 85% ก็คือ 1,020,000 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่บอกว่ากู้ได้ 100% กู้อะไรไม่ใช่หรอกครับคำว่ากู้ได้ 100% คือ กู้ได้ 100% ของราคาบ้านที่ซื้อขาย แต่ว่าเราต้องทำราคาเราต้องอัพราคาซื้อขายแล้วราคาประเมินมันต้องประเมินได้ นะครับ ผมยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยสมมุติว่า ปัญหาหลักๆที่ ลูกค้าโทรเข้ามาหาผมอะแล้วผมจะหงุดหงิดทุกครั้งเลยคือ จะบอกว่าเนี่ย ซื้อบ้าน สมมตินะล้านหนึ่งอยากประเมินอยากให้ได้ 100% ผมบอกถ้าเกิดอยากได้ 100% คุณก็ต้องซื้อขายคุณก็ต้องทำสัญญาซื้อขายประมาณล้านสองล้านสาม เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณคิดว่าแถวนั้นราคาประเมินเท่าไหร่ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะตอบว่า ไม่แน่ใจ ผมบอกคุณไม่แน่ใจได้ยังไงเมื่อคุณจะซื้อบ้านตรงนั้นน่ะคุณต้องย่อมรู้ทำเลอยู่แล้วว่า บ้านแถวนั้นน่ะมันซื้อขายเท่าไหร่ คุณถึงกล้าซื้อเช่นบ้าน ทาวน์เฮาส์2ชั้น18วาคุณซื้อมาในราคา1ล้านบาท คุณต้องรู้สิว่าแถวนั้นเขาซื้อขายกันเท่าไหร่ถ้าคุณจะตกลงซื้อขายกันที่1ล้านกับเจ้าของอ่ะคุณก็ต้องรู้ ถูกไหมครับ เพราะว่าถ้าคุณไม่รู้คุณเขาซื้อขายกัน 8-9 แสนแล้วคุณไปตกลงซื้อขายกับเขา1ล้านเนี่ย อะไรตรงๆคือคุณโง่แล้วอะคุณพลาดแล้วอะคุณไปซื้อขายราคาเกินราคาตลาดได้ยังไงอะเพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่งคุณก็ต้องรู้ว่า คุณซื้อบ้านหลังนี้มาแพงหรือถูก ผมยกตัวอย่างง่ายๆให้เห็นภาพชัดเจนผมยกตัวอย่างให้ลูกค้าทุกครั้งที่โทรเข้ามาหาผมเลย นะครับก็คือว่า ยกตัวอย่างง่ายๆเลย คุณไปซื้อรถ Honda Civic ปี 2010 รุ่นย่อยไม่ต้องพูดถึงนะรุ่นอะไร EX อะไรก็ว่าไป ตีว่า Honda Civic ปี 2010 คุณจะซื้อรถรุ่นนี้คุณจะทำยังไงครับคุณก็ต้องเข้าเว็บอะไรอะ One2Car ตลาด .com แล้วก็อะไรเยอะแยะไปหมด เพื่อที่จะเซอร์เวย์ราคาว่าไอ้รถ Honda Civic ปี 2000 เนี่ยเกียร์ออโต้เนี่ย มันซื้อขายกันเท่าไหร่ เอามาเฉลี่ยกัน นะครับ มีคนไลน์มาสวัสดีผมแต่เช้าเลย <laughs> ใครก็ไม่รู้ นะครับ คือ คุณต้องรู้ว่า Honda Civic เนี่ย ในปี 2000 เนี่ยมันซื้อขายเท่าไหร่ คุณดูทั้ง One2Car ทั้งตลาด .com จนเก่งแล้วเก่งในราคา ของ Honda Civic แล้วว่า Honda Civic ปี 2000 เนี่ยมันขายกันประมาณ 200,000 เพราะฉะนั้นคุณก็ควรจะซื้อให้ได้ต่ำกว่า 200,000 คุณต้องซื้อ Honda Civic ให้ต่ำกว่า 200,000 หรือเต็มที่ก็คือ 200,000 ดีสุด เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าราคา Honda Civic ตามเต็นท์ทั่วไปที่เฉลี่ยที่ 200,000 ที่คุณว่าเนี่ย ไฟแนนซ์รถเขาก็รู้เหมือนกัน ว่าราคาซื้อขายมันเท่าไหร่ เพราะไฟแนนซ์รถเขาจะให้ไม่เกินนี้ นะครับ คือเขาอาจจะให้แค่ 70 เขาอาจจะให้ 80% ของ 200,000 คือเขาอาจจะให้ไฟแนนซ์เขาอาจจะให้คุณแค่1,600,000 หรือ 180,000 เท่านั้นเอง เพราะว่าราคาตลาด Honda Civic ปี 2000 เนี่ย 2010 เนี่ย มันอยู่ที่ 200,000 ไฟแนนซ์เวลาเขาให้กู้เขาให้กู้ประมาณ 160,000 ถึง 180,000 เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณอยาก กู้คุณอยากซื้อ Honda Civic ปี 2000 เกียร์ออโต้ แบบกู้ไฟแนนซ์โดยไม่ต้องมีเงินดาวน์เลยอ่ะ คุณจะทำยังไงล่ะครับ คุณก็ต้องซื้อ Honda Civic ให้อะไร ให้มันได้ราคา 160,000 ถึง 180,000 ถูกไหมครับ คุณก็ต้องไปซื้อราคานี้ เพราะว่าสมมติคุณจับมาได้เอาเฉลี่ยอยู่ที่ 170,000 แล้วกัน Honda Civic 170,000 ปี 2010 คุณซื้อได้ 170,000 คุณไปจัดไฟแนนซ์ อ่ะ คุณก็อาจไฟแนนซ์มันก็อาจจะจัดให้คุณ 170,000 180,000 คุณก็ไม่ต้องเติมเงิน นั่นแหละคือกู้ได้ 100% ถูกไหมครับ เหมือนกันบ้านอ่ะ คุณจะซื้อบ้านทาวน์เฮาส์18 วา 2 ชั้น 3 นอน 2 น้ำ อยู่ในซอยวัดลาดประดุก แถวบางใหญ่ อย่างเงี้ย คุณก็ต้องรู้ว่าแถวนั้นก็ซื้อขายกันเท่าไหร่ คุณก็ควรจะซื้อขายไม่เกินราคานั้น หรือควรจะกดให้ถูกกว่านั้น เพราะคนขายบ้านเขารู้อยู่แล้วว่า แถวนั้นเขาซื้อขายกันเท่าไหร่ เขาก็จะตั้งราคาสูงกว่าราคาซื้อขายเพื่อต่อรองอยู่แล้ว แต่เขาว่ารับได้อยู่แล้วในการที่เขาจะ จบดีลกับคุณเนี่ยในการขายบ้านของเขาอ่ะถูกกว่าราคาตลาดสักนิดหน่อย เขาไม่มีปัญหาหรอก เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะกู้เงินบ้านของธอส. 80 กอส.เนี่ยอนุมัติให้ 85% เนี่ย ก็คือ คุณต้องซื้อราคาบ้านถูกกว่าราคาประเมิน หรือ ถูกกว่าสัญญาซื้อขายเยอะๆนะครับ ทีนี้ปัญหาต่อมาก็คือ 1. บ้านที่คุณซื้อเนี่ยเวลาไปยื่นประเมินแบงก์แล้วเนี่ยจะประเมินราคาถึงไหม 2. ต้องโชว์เงินส่วนต่างมีไหม งงไหมครับ ผมย้อนกลับมานะ ปัญหาคือ 1 จะประเมินราคาถึงไหม อันนี้คงเข้าใจ เพื่อนๆเข้าใจอยู่แล้ว แต่ข้อ2เนี่ยต้องโชว์เงินส่วนต่างมีไหม ตื่นเช้ามาพูดเลย ผมลิ้นแข็งไปหน่อย <laughs> พูดไม่ค่อยชัด ต้องโชว์เงินส่วนต่างมีไหม คือยังไง ย้อนกลับไป คุณซื้อบ้านราคา1ล้านบาท คุณทำสัญญาซื้อขาย 1,250,000 บาท ที่บ้านผมมีเสียง sound effect ลูกหมานิดนึงนะครับ พอดีมีลูกหมา คลอด บ้านผมเลี้ยงไทยหลังอานอยู่ มีออกมา7ตัว มีคนเอาไปแล้ว2ตัวเลยอีก5ตัว อ่ะ ต่อ ต้องออกตัวไว้ก่อน มีเสียงหมาเป็น sound effect คุณซื้อบ้านราคา1ล้านบาท คุณทำสัญญาซื้อขาย 1,250,000 บาท แล้วธนาคารก็ต้องประเมินบ้านคุณได้ 1,250,000 บาท เอาเป็นว่าทุกอย่างลงตัวแล้วกัน คุณซื้อบ้าน1ล้าน คุณทำสัญญาซื้อขาย 1,250,000 แล้วปรากฏว่าคุณไปยื่นกู้แบงก์ ธนาคารมันก็ประเมินมา 1,250,000 บาท เท่ากับสัญญาซื้อขายเหมือนกัน พอ ราคาประเมิน 1,250,000 เหมือนกัน อะไรเกิดขึ้น เขาก็จะให้คุณ 85% ของราคาประเมิน หรือราคาซื้อขายตัวไหนต่ำกว่า แต่ปรากฏว่าทั้ง2อันมันเท่ากันพอดี คือซื้อขายทำสัญญาซื้อขาย 1,250,000 ประเมิน 1,250,000 เหมือนกัน เท่ากันพอดี เขาก็ยึดตัวเลขตัวนั้นพอดี ก็เอา 85% คูณเข้าไปตามสูตรของธอส.มันก็ได้ตัวเลขที่ 1,200,000 1,200,000 จำตัวเลขนี้ไว้นะครับ ไม่งงนะครับ 1,200,000 เพื่อนๆซื้อมา1ล้านบาท คำถามคือแบงก์บอกอนุมัติ 1,200,000 เพื่อนๆบอกโอ้ย happy แล้วกูได้เงินเพิ่มอีก 20,000 เอาไว้จ่ายค่าโอนค่านู่นค่านี่พอดีเลย ไม่ต้องควักเงินมาก แบงก์ก็จะบอกว่า คุณทำสัญญาซื้อขายมา 1,250,000 ถูกไหม เพื่อนๆทำสัญญาซื้อขายไปหลอกเขาอะ 1,250,000 แบงก์อนุมัติ 85% 1,200,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องมีเงินอยู่ประมาณ 200,000 กว่าบาท ในวันโอน ถูกไหม วันที่คุณต้องไปโอนบ้านหลังเนี้ย ธนาคาร จะตีเช็คไป1ใบคือ 1,200,000 ไปให้เจ้าของบ้าน คุณต้องมีเงินอีก 200,000 กว่าบาท เพื่อไว้ให้เจ้าของบ้านในวันโอนที่กรมที่ดิน ถูกไหม เพราะคุณบอกว่าคุณซื้อขายบ้านหลังนี้ในราคา 1,250,000 บาท เริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เพื่อนๆบอกไม่เป็นไร เดี๋ยววันโอนมีเงิน เดี๋ยวหามาโชว์ได้ ผมบอกเลย สมัยก่อนเนี่ย เมื่อประมาณหลายปีที่แล้วเนี่ย ผมทำอ่ะ ยังทำได้ พออนุมัติออกมาแล้ว เราเอา แล้วค่อยเอาเงินเข้าโชว์ใน statement ในบัญชีออมทรัพย์ของลูกค้า แบงค์ให้ แต่ช่วงหลังเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาดูแล้วอะ statement ย้อนหลังไป 6 เดือนหรือปีนึงของคุณน่ะ คุณไม่เคยมีเงินเก็บบ้าบอเลยเลยอะ โอกาสที่คุณจะกู้ผ่านก็ยาก ถึงแม้ราคาประเมินจะได้ เพราะเขาจะดูว่า เขายึดตามเอกสารนะครับ อ้าว ก็คุณบอกเองว่าคุณซื้อขายบ้าน 1,250,000 อนุมัติมา 1,200,000 คุณก็ต้องมีเงินเติมประมาณ 200,000 ถูกไหมครับ แต่มีบางคนเนี่ย หัวหมอเก่ง เก่งซะ ไปซะทุกเรื่อง ฉลาดกว่าแบงค์ เป็นไปไม่ได้หรอก บางคนบอกว่าไม่เห็นยากเลยพี่ ก็ทำสัญญาซื้อขาย ว่าเราดาวเงินไปเลย 200,000 ถูกงงไหมครับ คือ เราทำสัญญาซื้อขายเลย 1,250,000 แล้วเราก็ทำสัญญาไว้เลยว่าเราได้วางเงินมัดจำกับเจ้าของบ้านไว้แล้ว 200,000 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยวันโอนเราก็โอนให้เขาแค่อีก1 ล้าน โอเค วิธีนี้ทำได้ครับ แต่ว่า ธนาคารเขาก็ต้องขอดูที่มาที่ไปของเงินก้อนนี้ 200,000 ว่ามันมาจากไหน มันผ่านเงิน การที่คุณจะเอาเงินสดไป วางเงินกับเจ้าของบ้านในวันนั้นเลย โอกาสเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ แต่โอกาสน้อย ส่วนใหญ่เงิน 200,000 ที่จะไปวางเงินกับเจ้าของบ้านมันก็ต้องมีที่มาที่ไป มีแหล่งที่พักจาก statement ตัวไหนอะไรก็ตาม ซึ่ง ผมเองเป็นเจ้าหน้าที่สินเชื่อเก่ามาก่อน ถ้าผมเจอลูกค้าประเภทนี้ผมบอกเลยผมบี้ตายเลย ผมหมั่นไส้ <laughs> ทำเป็นมาเก่งจะมาหลอกแบงค์เหรอ เดี๋ยวกูจะเอาให้ตายเลย เอ้าไหนพี่เอาเงินที่ไหนมา 200,000 ครับ ยืมเงินคุณพ่อมา อ้าวเหรอครับ งั้นผมขอดู statement เงินคุณพ่อหนะครับ พี่ขอดู statement เงินคุณพ่อช่วงที่วางเงินมัดจำอะครับ ช่วงทำสัญญา พี่ทำสัญญาเมื่อ2เดือนที่แล้วนี่ครับ ใช่ไหมครับ เห็นลงวันที่ไว้เมื่อ2เดือนที่แล้ว เพราะฉะนั้นเอา statement คุณพ่อมาช่วงนั้น พ่อเก็บเงินสดไว้ คืออะไรที่มันเกิดมาแบบเนี้ย แล้วมีพอแบงค์เริ่มบี้แล้วมีคำถามคำตอบที่มันไม่ชัดเจน มันออกการหลีกเลี่ยงประเด็นน่ะ เพื่อเรียนตรงๆอ่ะ คือผมเป็นเจ้าหน้าที่สินเชื่อมา ผมอ่ะ ไม่ค่อยชอบลูกค้าประเภทนี้ ผมหมั่นไส้ คุยไปคุยมาจะแกล้งแม่งซะเลย เพราะว่าหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่มีข้อเท็จจริงอยู่แล้ว 2ก็เสือกจะมาหลอกกูอีก นะครับเพราะฉะนั้นมึงอย่าเอาเลยก็จะ reject ไปว่า ลูกค้า เขาเรียกว่าอะไร ความสามารถ คะแนนน่ะเขาเรียกว่าไง ความสามารถในการวินัยในการออมเงินไม่มีมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหัวข้อในการ reject แต่ละแบงก์ก็ไม่เหมือนกันแต่ธอส.ผมไม่เคยอยู่หรอกผมอยู่แบงก์อื่นมาก่อน แต่ผมไม่ได้เคยอยู่กับการ เจ้าหน้าที่สินเชื่อกู้ซื้อบ้านนะผมทำสินเชื่อธุรกิจวงเงินก้อนใหญ่วงเงินใหญ่ๆมากกว่าวงเงินเล็กๆผมไม่ค่อย กู้ซื้อบ้านผมไม่ค่อยได้ทำหรอก ไม่ค่อยได้ทำไม่เคยทำเลยแล้วกัน นะ นี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องมีเงินโชว์บ้างพอสมควรเช่นผมยกตัวอย่างเลย สมมุติว่า คุณซื้อขายที่1ล้านแล้วคุณต้องโชว์เงินแบงค์200,000นะถ้าคุณมีเงินในบัญชีบ้างเนี่ยสัก 7-8 หมื่นนะครับ มันก็ยังพอสูสีแล้ววิธีการยังไงคุณมีเงินอยู่ 7-8 หมื่นแต่คุณต้องโชว์เงินแบงค์อาคารสงเคราะห์ 200,000 เขาจะขอเงินโชว์ก่อนเลยเขาบอกคุณมีเงินโชว์ไหม เดี๋ยวจะเสนอเรื่องผู้ใหญ่ให้เซ็นแล้ว ถ้าคุณมีเงินในบัญชีของตัวคุณเองอ่ะ 7-8 หมื่นมาตลอดเวลาก่อนที่จะยื่นกู้แบงก์มาสัก6เดือนปีหนึ่งอ่ะมีเงินนอนนิ่งๆหรือบัญชีเงินฝากไว้ต่างหาก 7-8 หมื่น แต่แบงก์ต้องการ 200,000 อ่ะมัน make sense ที่เขาจะเขียนเรื่องช่วยคุณใช่ไหมครับคุณอาจจะบอกว่าพอดีเนี่ยเดี๋ยวจะขายทองไป มาเติมนะพี่แล้วก็อีกประมาณ 6-7 หมื่นเนี่ยก็คือตอนนี้มีอยู่ 7-8 หมื่นแล้วก็ขายทองไปสัก2บาทก็ประมาณ 40,000 ก็อีกแสนหนึ่งแสนกว่าบาทก็จะเหลืออีกแสนกว่าบาทเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวจะไปหยิบยืมคุณพ่อคุณแม่มาเพราะว่าพ่อแม่ก็บอกแล้วว่าอาจจะช่วยให้ถ้าเกิดจะกู้ได้แล้วเดี๋ยวเงินไม่พอเดี๋ยวพ่อกับแม่จะช่วย พูดแค่นี้เอาเป็นเรื่องแบบให้เขารู้ว่าอย่างน้อยเรามีพื้นฐานอยู่ใช่ไหมครับถ้าเราไม่มีเลยแล้วแบบทำเก่งว่า อย่างงู้นอย่างนี้ทำเก่งว่าไปวางเงินมัดจำไว้แล้วตั้งแต่แรก 200,000 อะไรแบบนี้แบงก์มันไม่เชื่อหรอก คือถ้าเกิดคุณจะวางเงินมัดจำตั้งแต่แรก 200,000 นะคุณทำเป็นแคชเชียร์เช็คไปวางแล้วคุณถ่ายแคชเชียร์เช็ค แล้วก็ให้เจ้าของบ้านเซ็นรับ แล้ว จริงๆอ่ะถ้าแบงก์เคี่ยวต่อไปอ่ะแบงก์ก็จะขอดู statement ของคนขายด้วยซ้ำว่าไอ้เช็คแคชเชียร์เช็คแบงก์เนี้ย ได้มีการแลกแล้วก็เอาเงินเข้าบัญชีของผู้ขายหรือเปล่า เพราะว่าแคชเชียร์เช็คอ่ะมันเอาเงินไปแลกปุ๊บ แล้วก็ถ่ายเอกสารเสร็จแล้วก็ไปขอ refund คืนก็ได้มันไม่ต้องให้ คนขายจริงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้องอยู่บนข้อเท็จจริงบ้าง นะครับอย่า คิดว่าตัวเองเก่งหรือว่า ไปคุยกับพวกนายหน้าที่อยู่ตามแพร่ระบาดในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ที่ผมดูแล้วมันเป็นพวก marketing เก่าหรือว่ามันพวกกระเลวกระลาดอะผมมองตรงเลยมันคิดว่ามันเก่งแต่ว่าคนที่เขาเก่งกว่าคนที่อยู่ฝ่ายวิเคราะห์ในสำนักงานใหญ่เขาจะเก่งกว่าพวกนี้ผมบอกเลย นะครับเนี่ยวิธีการก็ประมาณนี้ มาข้อนี้กู้เงินให้ได้ 100% เนี่ยไม่ยากหรอกถ้าคุณเตรียมตัวมาดี นะครับเตรียมตัวมาดีคือ statement มีเงินออม แล้วก็การซ้อมกู้เงินมีคลิปของผมมีคลิปอยู่นะการซ้อมกู้เงินทำยังไงลองไปเช็คดูว่าการซ้อมกู้เงินทำยังไง ในคลิปผมอะลองกด subscribe แล้วก็ หาดูนะครับ นี่แหละครับก็ประมาณนี้ เตรียมตัวกู้เงินไม่ยากหรอก เพราะฉะนั้นเนี่ย ธอส.อนุมัติ 85% ไม่ใช่ปัญหาหรอกถ้าคุณเตรียมตัวมาดีตั้งแต่แรก คือ 1 สรุปนะครับ 1 สัญญาซื้ออันดับแรกเลยพูดผิด 1 คุณต้อง ซื้อบ้านในราคาที่ถูกกว่า ราคาตลาดพอสมควร 2 คุณต้องทำสัญญาซื้อขายให้สูงกว่าราคาขายบ้านคูณ 85% แล้วให้มันดีดตัวเลขให้มันกลับมาอยู่ที่ราคาบ้านที่ซื้อจริงพอดี คือพูดง่ายๆอัพราคาขึ้นไปประมาณ 20% จากราคาซื้อขายจริง คุณถึงจะได้ราคาร้อย กู้บ้านได้เต็ม 2 คุณต้องมั่นใจว่าราคาประเมินธนาคารมันจะใกล้เคียงกับราคาซื้อขายสัญญาซื้อขายที่เราทำไป 3 คุณต้องมี เงินออมบางส่วนเพื่อโชว์ธนาคารโชว์ส่วนต่างธนาคาร อย่าเก่ง อย่าอวดเก่งว่าอย่างตัวอย่างของผมเนี่ยอย่าอวดเก่งว่าคุณมีเงินวางมัดจำบ้านวันทำสัญญาซื้อขาย 200,000 ผมบอกเลยทำไว้สัก 50,000 ก็น่าจะดูดีกว่า 50,000 70,000 80,000 กำลังดูดีกว่า นะครับ อย่าไปทำแบบ statement คุณแม่งก็เดินแทบจะไม่มีเงินเก็บแต่แม่งเสลอมีเงินไปวางเงินมัดจำลูกค้า 200,000 อย่าเลยเอาให้มันใกล้เคียงความเป็นจริงที่สุดส่วนใหญ่ผมจะแนะนำลูกค้าประมาณเนี้ยแล้วมันก็จะผ่าน นะครับสรุปก็คืออย่างนี้ นะครับเตรียมตัวมาเตรียมตัว statement ดู statement มีบัตรอะไรก็พยายามเคลียร์ออก นะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ผมสรุปคุยหัวข้อเรื่องธอส.อนุมัติ 85% ทำยังไงถึงจะกู้ได้ 100% นะครับส่วนหัวข้ออื่นเดี๋ยวผมจะมาคุยกันเรื่อยๆที่เจอคำถามเข้ามาบ่อยๆแล้วผมคิดได้ว่าคำถามนี้เอามาเป็นหัวข้อในคลิปดีกว่า นะ โอเค รูปสุดท้ายนะครับ ใครที่จะติดต่อผมเนี่ย ติดต่อได้ที่ Line ID นะครับ @antonio แล้วก็อีเมล antonioattorney@gmail.com Line ID เนี่ยส่งเข้ามาได้นะครับ แต่ว่าจะตอบไม่ตอบ <laughs> ดูกันอีกที เพราะว่าบางทีคำถาม silly fool มาก ติงตองมาก ไม่ตอบ เสียเวลาผมช่วงหลังผมไม่ค่อยตอบทุกคำถาม เราเข้ามา100คำถาม ผมอาจจะตอบแค่ 50-60 คำถามเท่านั้นแหละ ผมมีความสุขจิต สภาพจิตใจผมดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ไม่ปวดหัว ไม่เครียด เพราะว่าเจอคำถามแล้วบ้าๆบอๆแล้วพอตอบเข้าไปแล้วยิ่งถามกลับมาตอบไปตอบกลับมายิ่งไปกันใหญ่นะครับ แล้วก็จะติดตามผมได้ที่ YouTube เนี่ยนะครับ เวลาจะหาว่ายังไงก็เสิร์ชคำว่า Antonio Attorney ที่ปรึกษาด้านสินเชื่อและการเงิน แล้วก็ถ้าไม่ต้องขี้เกียจหาก็กด Subscribe ไปเลยนะครับ แล้วก็เว็บไซต์ผม antonioattorney.com นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็ลองดูแล้วกัน ยังไงลืมกด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีหัวข้ออื่นต่อไปให้เป็นเขาเรียกว่าข้อมูลให้เพื่อนๆรับทราบรับรู้ อย่าถือว่าเป็นความรู้เลย ผมไม่ถือว่าตัวเองเก่งกาจอะไรมากมาย เพียงแต่ว่ามีข้อมูลอะไรก็มาแบ่งปันกันนะครับ ก็วันนี้ไปแล้วครับ เกือบ 30 นาทีแล้วนะครับ ขอให้โชคดีสมหวังกับการกู้เงินนะครับ โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ